ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวาลิน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องไอวารินนะครับผม อยู่กับผมไอวารินอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผม นำเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นเหรียญรุ่นทรัพย์ยั่งยืนนะครับผม เป็นเหรียญรุ่นทรัพย์ยั่งยืนของหลวงพ่อพัฒน์ออกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีนี้นั่นเองนะครับผมเพิ่งออกสดๆใหม่ๆร้อนๆนะครับผม อ่า เรามาดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็น กล่องเดิมนะครับ กล่องเดิม ข้างหน้าก็จะเขียนว่าทรัพย์ยั่งยืนนะครับ แล้วก็ เป็นรูปเหรียญนะครับ อ่าหลวงพ่อพัฒน์ แล้วก็ มีหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ นี่ครับ เหรียญนี้ที่ เหรียญที่ผมนำมาให้ชมกันในวันนี้นะเป็นเหรียญ เนื้อทองแดงรมดำนะครับ ลงยาจีวรตอกเก้ารอบนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำลงยาจีวรตอกเก้ารอบนะครับ จัดสร้างสามร้อยองค์นะครับ มีสามองค์ต่อหนึ่งลังนะครับ เป็นแบบลุ้นลุ้นรายการเอานะครับ เดี๋ยว ผมแกะออกมาให้ชมดีกว่า อ่า เหรียญนี้ผมจะแจกนะครับผม เดี๋ยวผมจะแจกเหรียญนี้นะ ข้างหน้าก็จะเป็น หน้าหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ครึ่งองค์นะครับ แล้วก็จะมีต่อเก้ารอบนะครับเหรียญนี้ นะฮะต่อเก้ารอบ แล้วก็ลงยาจีวรนะครับ อ่า ลงยาจีวรสวยๆเลยฮะ หน้าหลวงพ่อพัฒน์คมชัดมากครับรุ่นนี้ คมชัดมาก นี่ฮะ สวยมากครับผมเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บสะสมบูชานะครับผม อ่า นี่นะครับ เหรียญนี้มีเลขโค้ดด้วยนะครับ ด้านหลังจะเป็นเลขโค้ดนะครับ เหรียญนี้เลขโค้ด หนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับหนึ่งเจ็ดเจ็ด ด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับยันรอบ นะยันรอบ แล้วก็จะมีไก่นะครับเหมือนเป็น เป็นไก่ยังไงอืม เป็นไก่นะครับ อืม ด้านหลังจะมีเสี้ยนนะครับเสี้ยนเสี้ยนเต็มพื้นผิวด้านหลังเลยนะ แล้วก็จะมี ตอกโค้ดตรงนี้นะครับ ตรงซ้ายมือเหรียญของซ้ายของเหรียญนะครับ เนี่ย อ่า นี่นะครับไก่ ด้านหลังก็จะเป็นยันซะส่วนใหญ่นะครับด้านหลังก็จะเป็นยันซะส่วนใหญ่ เหรียญนี้ผมจะแจกในเนื่องโอกาสที่ช่องไอวารินนะครับเดินทางมาถึงหนึ่งร้อย subscribe แรกนะครับผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาชมใหม่ก็ ฝากติดตามไว้นะครับผมมีเหรียญมีเหรียญมีพระอะไรต่างๆมาแจกอีกมากมายครับ อนาคต สำหรับท่านใดที่กดติดตามไว้แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้นะผมจะ สุ่มแจกเอานะครับผมมีอยู่เหรียญเดียวครับผม ขอสุ่มแจกเอา เดี๋ยวสามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Facebook ผมได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น Facebook ไว้ให้ ก็ สามารถไปร่วมสนุกกันได้นะครับ กะจะแจกในเนื่องโอกาสวันแม่ด้วยนะครับ ก็พอดีเลยฮะ ตามจริงมันก็ถึงร้อย subscribe นานแล้วครับแต่ก็นั่นแหละครับ ก็ขอ เป็นโอกาสเดียวกันเลยก็ได้ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ หรือ อยากส่งพระมาขายนะครับก็ติดต่อเข้ามาที่ ไลน์ แอดได้เลยนะครับผม หรืออยากจะเช่าพระองค์ไหนนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ